นี่คือพระเอกของหนังเรื่องนี้ เขาชื่อสุดสันต์ ใครๆก็เข้าใจว่าเขาคือพนักงานขับรถส่งของ แต่ความจริงเขาคือผู้บริหารกองทุนอนาคตไกล ประสบความสำเร็จและสร้างผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ เขาใช้เวลาวันหยุดไม่กี่ชั่วโมง ในการทำงาน และนี่ คือทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาจะนำไปลงทุน
ข้าวหนึ่งโล ไข่โตโตสิบหน่วย หมากสดสักห้า น้ำปลาสักขวด ยานวดหนึ่งกล่อง นมสักสอง และที่ลืมบ่ได้เฮียหมากอีแปะหนึ่งถุง
นี่คือลูกค้าเกรด เอ ของสุดสันต์ แกชื่อยายปลอด นามสกุลศิลปะ อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ลูกหลานไม่มี อาชีพ ไม่มี สามี เสียชีวิต นี่คือบ้านของแก ที่เห็นแกนั่งอยู่คือห้องนั่งเล่น ส่วนนี้คือห้องครัว ห้องนอน และนี่คือตู้เย็น แต่สุดสันต์มองเห็นอะไรมากกว่านั้น
แต่ทีนี้มาเห็นสภาพแกแล้วก็ นึกสงสารขึ้นมา ว่าการเป็นอยู่ของแกยังลำบากจริงๆครับ แกอยู่กับแมวสองตัวแล้วก็ สายตานี่แกก็ไม่ค่อยดีด้วย แล้วผมเห็นแล้วก็สงสารแกขึ้นมา คิดว่าเออชีวิตแกเนี่ย ทำไมลูกหลานต้องปล่อยให้แกเป็นอย่างนี้ด้วย เหมือนกับว่าแกต่อสู้ เพียงลำพังแกคนเดียวอย่างนี้ครับ มันก็เลย เกิดความสงสารขึ้นมาจากใจจริงๆก็เลยอยากมีอะไรก็อยากช่วยเหลือแก
ดูที่มีอะไรมาฝากนะแม่
และนี่คือการเพิ่มพูนผลกำไร
ผมซื้อ
ของเขา
ของมาฝาก อ่ามีข้าวหนึ่งโล ก็ไข่ เอาไว้ให้แม่ โอ้ได้แม่ ต้องร้องแบบ วันนี้ลูกกลับแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยววันหลังจะมาเยี่ยมใหม่
ให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วเลย
ลูกกลับไปแล้วอย่าร้องไห้นะ
ทุกครั้งที่เขากลับไป เขาหอบกำไรกลับไปเต็มกระเป๋า จึงไม่ต้องแปลกใจ ว่าทำไมเขาถึงอยากกลับมาอีก และไม่อยากเก็บกำไรชีวิตก้อนงามนี้ไว้ ตามลำพัง
ผมขอขอบคุณทาง CPF ด้วยครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ที่ทำให้ผมได้ เจอยายและได้ทำสิ่งดีๆกับยายครับ เพราะชีวิตจริงๆของผมนี่ก็แม่ผมก็ได้เสียไปแล้วครับพอแม่แกเสียแล้วผมก็ไม่มีแม่อีกแล้วมาเจอยายอย่างเงี้ยก็เหมือนอยากอยากให้แกเป็นแม่ผมคนที่สอง ผมถึง พยายามช่วยเหลือแกทุกอย่างเพื่อให้แกก็เหมือนแกให้มีลูกอีกคนหนึ่ง เพื่อแกจะได้มีกำลังใจกำลังใจในการสู้ชีวิตของแกต่อไป